สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Haunt Story รายการที่จะพาคุณไปเจอกับเรื่องเล่าหลอนๆ เรื่องจริงจากประสบการณ์ของคนที่เคยเจอ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในสถานที่ที่หลายคนคิดว่าปลอดภัย และเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง นั่นก็คือ ร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมง คุณเคยสงสัยไหมครับว่าในเวลาที่ดึกสงัด เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ร้านสะดวกซื้อที่สว่างไสวไปด้วยแสงไฟนีออน จะมีเรื่องราวที่น่าขนลุกซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า หลายคนอาจจะคิดว่าร้านสะดวกซื้อเป็นที่พึ่งพิง เป็นจุดหมายปลายทางของคนหิวยามค่ำคืน แต่เบื้องหลังความสะดวกสบายนั้น อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่ก็เป็นได้ เรื่องราวที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมได้รับมาสดๆจากผู้ฟังของเราทางบ้าน ที่ขอให้เราเรียกเขาว่าคุณโอ ผู้ที่เคยทำงานในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในย่านชานเมือง เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณโอไม่ใช่เรื่องเล่าจากปากต่อปาก แต่มันคือประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง และมันก็เปลี่ยนมุมมองของเขาต่อสถานที่ที่เขาเคยคิดว่าปลอดภัยไปตลอดกาล ความน่าสนใจของเรื่องนี้อยู่ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในป่าช้าหรือบ้านร้าง แต่มันเกิดขึ้นในสถานที่ที่เราคุ้นเคยและใช้บริการกันเป็นประจำ ที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนในตอนกลางวัน แต่พอถึงกลางคืน กลับกลายเป็นสถานที่ที่เงียบสงัด และมีบรรยากาศที่น่าขนลุกอย่างไม่น่าเชื่อ เราจะค่อยๆแกะรอยความหลอนที่เกิดขึ้นกับคุณโอไปพร้อมๆกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เขาเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ จนถึงจุดไคลแม็กซ์ที่ทำให้เขากลัวจนไม่กล้ากลับไปทำงานที่นั่นอีกเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีก่อน คุณโอเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อคนหนึ่งที่ต้องเข้างานกะดึกเป็นประจำ เวลาทำงานของเขาคือตั้งแต่ 4 ทุ่มไปจนถึง 8 โมงเช้า แม้จะเป็นงานที่ต้องอยู่คนเดียวในเวลากลางคืน แต่คุณโอก็ชินแล้ว เพราะเขาทำงานที่นี่มานานกว่า 2 ปี ร้านสะดวกซื้อที่คุณโอทำงานเป็นร้านที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีชั้นวางของหลายแถว และมีโกดังเก็บของอยู่ด้านหลัง ในช่วงหัวค่ำจนถึงเที่ยงคืน ร้านจะคึกคักไปด้วยลูกค้าที่แวะเวียนมาซื้อของ แต่พอเลยเที่ยงคืนไปแล้ว บรรยากาศก็จะเริ่มเงียบสงัด บางคืนแทบจะไม่มีลูกค้าเลย มีแค่เสียงแอร์ที่ดังหึ่งๆ กับเสียงเครื่องคิดเงินที่ดังเป็นครั้งคราว บรรยากาศแบบนั้นทำให้ร้านดูโล่งและวังเวงผิดปกติ คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ คุณโอกำลังจัดของอยู่ในโกดังเก็บของด้านหลัง โกดังเป็นห้องที่มืดและมีกลิ่นอับเล็กน้อย มีเพียงหลอดไฟนีออนดวงเดียวที่ส่องแสงสลัวสลัว เขาต้องจัดเรียงสินค้าที่มาส่งให้เข้าที่เข้าทางเพื่อเตรียมขายในวันรุ่งขึ้น ระหว่างที่เขากำลังก้มๆเงยๆจัดลังน้ำอัดลมอยู่ เขาก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง ความรู้สึกนั้นมันชัดเจนมาก มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่ามีคนอยู่ แต่มันคือความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่จากด้านหลัง คุณโอชะงักมือที่กำลังจัดของ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นมาทันที เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันคงเป็นแค่จินตนาการ แต่ความรู้สึกนั้นก็ไม่หายไป มันยังคงอยู่เหมือนเดิม เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา ด้วยความที่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ คุณโอก็ตัดสินใจหันหลังกลับไปดู แต่เมื่อหันไป เขากลับไม่พบใคร ไม่มีแม้แต่เงา มีเพียงลังสินค้าที่วางเรียงรายอยู่เต็มโกดัง แสงไฟสลัวสลัว และความเงียบที่น่าขนลุก คุณโอยืนนิ่งอยู่สักพัก พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เขามองไปรอบๆโกดัง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีใครแอบซ่อนอยู่ แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ เขาคิดว่าตัวเองคงเหนื่อยเกินไป และคงจะรู้สึกไปเอง เพราะการทำงานกะดึกเป็นเวลานานๆ ก็ทำให้คนเราอ่อนเพลีย และจินตนาการไปเองได้ง่ายๆ หลังจากนั้นคุณโอก็กลับไปทำงานต่อ แต่คราวนี้ความรู้สึกของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเริ่มระแวดระวังมากขึ้น ทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ หรือรู้สึกถึงความผิดปกติ เขาก็จะหันไปมองทันที แต่ก็ไม่พบอะไร ความรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเขา และมันก็ทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจอย่างจริงจัง หลังจากที่รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองในโกดัง คุณโอก็รีบจัดของให้เสร็จแล้วกลับออกมาที่เคาน์เตอร์ เขารู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อย เมื่อได้กลับมาอยู่ในส่วนที่มีแสงสว่างมากกว่า เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถฟีดโซเชียลเพื่อคลายความเครียด แต่แล้วความสงบที่เขาเพิ่งได้รับก็ถูกทำลายลงอีกครั้ง เสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากชั้นวางขนมที่อยู่ไม่ไกลจากเคาน์เตอร์ เสียงนั้นเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูแปลกๆ เหมือนไม่ใช่เสียงของคน แต่ก็ไม่ใช่เสียงของสัตว์ มันเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูแห้งๆ เบาๆ และน่าขนลุก คุณโอชะงักมือที่กำลังไถโทรศัพท์ หูของเขาตั้งใจฟัง เขาคิดว่าอาจจะเป็นเสียงจากคลิปวิดีโอในโทรศัพท์ของเขาเอง แต่เมื่อเขาปิดเสียงโทรศัพท์ เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ เสียงหัวเราะยังคงดังแว่วๆมาจากทางชั้นวางขนม เหมือนมีใครบางคนกำลังหัวเราะอย่างสนุกสนานอยู่กับอะไรบางอย่าง ด้วยความสงสัยและความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ คุณโอก็ค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ เขามองไปทางชั้นวางขนม แต่ก็ไม่เห็นใคร มีเพียงแถวขนมขบเคี้ยวที่วางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ เขาเดินเข้าไปใกล้ๆ ค่อยๆเดินสำรวจไปตามชั้นวาง หูของเขาก็ยังคงได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆนั้นอยู่ แต่พอเขาเดินเข้าไปใกล้ขึ้น เสียงนั้นก็ค่อยๆเงียบลงไป จนในที่สุด ก็เงียบสนิท
คุณโอยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง เขามองไปรอบๆ ไม่พบอะไรผิดปกติ เขาคิดว่าตัวเองคงหูฝาดไป หรือไม่ก็เหนื่อยจนหลอนไปเอง แต่ในขณะที่เขากำลังจะหันหลังกลับ ทันใดนั้น ถุงขนมก็ร่วงลงมาจากชั้นวางเอง มันเป็นถุงขนมยี่ห้อดังที่วางอยู่บนชั้นวางที่อยู่สูงพอสมควร ถุงขนมนั้นไม่ได้ร่วงลงมาธรรมดา แต่มันร่วงลงมาเหมือนมีใครบางคนกำลังผลักมันลงมา ทั้งๆที่ไม่มีลมพัด และไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย คุณโอตัวแข็งทื่อ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก เขามองไปที่ถุงขนมที่ร่วงลงมาอยู่บนพื้น แล้วก็มองไปที่ชั้นวางที่ว่างเปล่า ความกลัวที่เขาเคยพยายามเก็บไว้ในใจ ตอนนี้มันทะลักออกมาจนควบคุมไม่ได้ เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเจอในโกดัง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ในตอนนี้ ก็ไม่ใช่ความบังเอิญเช่นกัน เสียงหัวเราะที่เขาได้ยินเมื่อครู่ ถุงขนมที่ร่วงหล่นมาเอง ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกเขาว่า มีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นในร้านแห่งนี้ และมันก็กำลังพยายามที่จะสื่อสารกับเขา
คุณโอรีบวิ่งกลับไปที่เคาน์เตอร์ เขาคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา ตั้งใจว่าจะโทรหาเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่แล้วไฟในร้านก็เริ่มกระพริบ จากนั้นไฟก็ดับลงทั้งร้าน ความมืดมิดเข้ามาปกคลุมไปทั่วทั้งร้านสะดวกซื้อ เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวๆที่ส่องผ่านกระจกหน้าร้านเข้ามา และแสงจากไฟฉายในโทรศัพท์ของคุณโอ ความกลัวของเขาทวีคูณขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในความมืดนั้นคืออะไร และมันกำลังจะทำอะไรกับเขา ในความมืดที่เข้ามาปกคลุม คุณโอตัดสินใจวิ่งไปหลบในห้องเก็บของอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องกลับมาที่นี่ แต่สัญชาตญาณบอกให้เขาทำเช่นนั้น เขาเปิดประตูห้องเก็บของ วิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ปิดประตูลง ล็อกกลอนอย่างแน่นหนา หัวใจของเขายังคงเต้นแรงไม่หยุด และความกลัวก็ทำให้ร่างกายของเขาชาไปหมด
เขาพยายามที่จะสงบสติอารมณ์ แต่แล้ว เขาก็ได้ยินเสียงเดินลากรองเท้าดังมาจากด้านนอก เสียงนั้นมันดังมาก มันดังมาจากทางเดินที่อยู่หน้าร้าน เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินลากเท้าไปตามทางเดิน เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังจะเดินเข้ามาใกล้ประตูห้องเก็บของที่เขากำลังซ่อนตัวอยู่ คุณโอยกโทรศัพท์ขึ้นมา พยายามที่จะโทรหาตำรวจ แต่สัญญาณโทรศัพท์กลับหายไป ไม่มีสัญญาณใดๆเลย เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขัดขวางการติดต่อของเขา เสียงเดินลากรองเท้าดังมาหยุดอยู่หน้าประตู เสียงนั้นมันดังจนคุณโอรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่กระทบกับประตู เขากลั้นหายใจ ตัวแข็งทื่อ พยายามที่จะไม่ส่งเสียงใดๆออกมา เขารอ รอให้เสียงนั้นหายไป แต่เสียงนั้นก็ยังคงอยู่ มันไม่หายไปไหน มันยังคงหยุดนิ่งอยู่หน้าประตู ความอยากรู้อยากเห็นและความกลัวเข้ามารวมกัน คุณโอตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่โง่ที่สุด เขาค่อยๆแง้มประตูออกไปดู เขาอยากรู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างนอกนั้นคืออะไร เขามองออกไปนอกประตูอย่างช้าๆ แสงจากโทรศัพท์ส่องออกไป และสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เขาต้องตกใจสุดขีด
เขาเห็นร่างของชายชราคนหนึ่งกำลังยืนหันหลังให้ ชายคนนั้นสวมชุดพนักงานร้านสะดวกซื้อเหมือนกับเขา ผมของชายคนนั้นยาวและยุ่งเหยิง ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย และเขาก็ยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อน ความกลัวเข้ามาแทนที่ความอยากรู้อยากเห็น คุณโออยากจะปิดประตูแล้ววิ่งหนีไป แต่ร่างกายของเขากลับไม่ขยับ มันเหมือนถูกแช่แข็งเอาไว้ เขามองไปที่ชายชราคนนั้น พยายามที่จะทำความเข้าใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วชายคนนั้นก็ค่อยๆหันศีรษะกลับมามองเขา เขาไม่ได้หันตัว แต่เขากลับหันเฉพาะศีรษะกลับมามองคุณโอ ใบหน้าของเขาถูกฉีกออกเป็นสองส่วน เหมือนถูกมีดคมพมกรีดลงไปตรงกลาง และมันก็กำลังยิ้มให้เขา รอยยิ้มนั้นมันกว้าง กว้างจนน่ากลัว และมันก็ทำให้คุณโอเห็นฟันซี่เล็กๆที่อยู่ข้างใน ใบหน้าของเขาดูซีดเซียว ดวงตาของเขาเบิกกว้าง และมันก็กำลังจ้องมองมาที่คุณโออย่างไม่วางตา คุณโอกรีดร้องออกมา แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมา เขาทำได้เพียงแค่ยืนมองภาพที่น่าสยดสยองตรงหน้า แต่แล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ไฟในร้านกลับมาสว่างอีกครั้ง เสียงเดินลากรองเท้าหายไป และชายชราคนนั้นก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง คุณโอยืนนิ่งอยู่กับที่ ขาทั้งสองข้างของเขาสั่น เหงื่อไหลท่วมตัว เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อครู่คืออะไร มันคือภาพหลอน หรือมันคือผี เขาไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือ นับจากคืนนั้น คุณโอก็ไม่กล้าทำงานกะดึกที่ร้านนั้นอีกเลย หลายสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์นั้น คุณโอก็ตัดสินใจลาออกจากงานที่ร้านสะดวกซื้อ เขาย้ายไปทำงานในที่ที่ไม่มีกะกลางคืน และเขาก็ไม่เคยกลับไปที่ร้านนั้นอีกเลย แต่เรื่องราวก็ไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น ความสงสัยของเขาทำให้เขาต้องกลับไปหาข้อมูลเกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อแห่งนั้น และสิ่งที่เขาค้นพบ ก็ทำให้เรื่องราวทั้งหมดชัดเจนขึ้น คุณโอไปที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนั้นในตอนกลางวัน เขาเข้าไปพูดคุยกับพนักงานคนใหม่ พยายามที่จะถามถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในร้าน พนักงานคนใหม่ดูจะประหลาดใจกับคำถามของคุณโอ แต่เขาก็เล่าเรื่องราวที่ได้ยินมาให้ฟัง เขาเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เคยเป็นบ้านไม้เก่า และก็เคยมีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ ชายคนนั้นเป็นคนที่ใจดี แต่ก็เป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวน ในคืนหนึ่ง ชายคนนั้นก็ถูกฆ่าตายในบ้านหลังนี้ และผู้ที่ฆ่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่กลับเป็นลูกชายของเขาเอง ลูกชายของชายชราคนนั้นมีปัญหาทางจิต และในคืนนั้น เขาก็ได้ทะเลาะกับพ่อ และก็ใช้มีดทำครัว กรีดใบหน้าของพ่อออกเป็นสองส่วน จากนั้นเขาก็ลากศพของพ่อไปซ่อนไว้ในห้องเก็บของ ก่อนที่จะหนีไป หลังจากนั้น บ้านหลังนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายปี จนกระทั่งเจ้าของใหม่มาซื้อที่ดิน และก็สร้างร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ขึ้นมา แต่เรื่องราวของชายชราคนนั้นก็ยังคงวนเวียนอยู่ พนักงานหลายคนเคยเจอเรื่องราวที่น่าขนลุก บางคนได้ยินเสียงหัวเราะ บางคนเห็นเงา และบางคนก็ได้ยินเสียงเดินลากรองเท้า แต่ไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าของชายคนนั้นชัดๆ จนกระทั่งคุณโอ
เมื่อคุณโอได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เขาก็เข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ภาพหลอน แต่มันคือวิญญาณของชายชราคนนั้นที่ยังคงวนเวียนอยู่ ใบหน้าของเขาที่ถูกกรีด และรอยยิ้มที่น่าขนลุก ทั้งหมดนี้มันคือภาพสะท้อนของความเจ็บปวดที่เขาได้รับก่อนตาย เรื่องราวทั้งหมดมันสอดคล้องกันอย่างน่าเหลือเชื่อ ตั้งแต่ความรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมอง เสียงหัวเราะที่น่าขนลุก ถุงขนมที่ร่วงลงมาเอง ไปจนถึงภาพของชายชราที่มีใบหน้าถูกฉีกออก มันคือการเชื่อมโยงที่สมบูรณ์แบบที่ทำให้เขามั่นใจว่า สิ่งที่เขาเจอคือเรื่องจริง คุณโอเล่าว่า เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีมาก่อน แต่เหตุการณ์ในคืนนั้น มันก็ทำให้เขาต้องเปลี่ยนความคิด และมันก็ทำให้เขารู้ว่า บางครั้งสถานที่ที่ดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุด อาจจะเป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดก็ได้
และนั่นก็คือ เรื่องราวจากคุณโอ ผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความหลอนในสถานที่ที่หลายคนคิดว่า ปลอดภัยที่สุดอย่างร้านสะดวกซื้อ เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องยืนยันว่า บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าไม่มีอยู่จริง อาจจะซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆเรา เรื่องราวนี้ทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนว่า ในสถานที่ที่เราเคยคิดว่าปลอดภัย ในสถานที่ที่เราเคยคิดว่ามีแต่ความสะดวกสบาย อาจจะซ่อนเร้นเรื่องราวที่น่าขนลุกซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ร้านสะดวกซื้อที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง อาจจะไม่ได้เปิดบริการให้กับแค่คนธรรมดา แต่อาจจะเปิดให้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วย เรื่องราวที่น่าขนลุกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้เราได้รู้ว่า บางครั้ง การที่เราไม่รู้อะไรเลย อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า เพราะเมื่อเราได้รู้ความจริงแล้ว มันก็อาจจะทำให้เราต้องหวาดผวาไปตลอดกาล คุณโอเล่าว่า ทุกวันนี้เขายังคงใช้บริการร้านสะดวกซื้ออยู่ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปในตอนกลางคืนอีกเลย เพราะเขารู้ดีว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังรอเขาอยู่ สุดท้ายนี้ ผมก็ขอฝากให้ทุกคนระมัดระวัง และก็อย่าลืมที่จะมองไปรอบๆตัว เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า ในร้านสะดวกซื้อที่คุณกำลังยืนอยู่ อาจจะมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังคุณก็เป็นได้ วันนี้เรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ครั้งหน้า The Haunt Story จะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้คุณฟังอีก โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ